จัดอันดับกับ พี เอ็น ภูมิใจเสนอ อันดับที่ เก้า แมว egyptian Moor แมว egyptian Moor เป็นแมวที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก มีนิสัยหวงของเล่นและอาหารมาก หากใครเข้าไปแย่งของจากปาก หรือรบกวนเวลาสำคัญ พวกมันอาจส่งเสียงขู่ และโจมตีได้ทันที แมว egyptian Moor เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่เก่าแก่ และน่าหลงใหลที่สุดในโลก โดยมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า สามพัน ปี และถือเป็นแมวเพียงไม่กี่สายพันธุ์ ที่มีลายจุดตามธรรมชาติ โดยไม่ได้เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์ของมนุษย์ครับ egyptian Moor คือแมวบ้านที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก โดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุด ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกเขามีขาหลังที่ยาวกว่าขาหน้าเล็กน้อย และมีแผ่นผิวหนังพิเศษ เชื่อมระหว่างช่วงท้องกับขาหลัง ทำให้ก้าวขาได้ยาว และยืดหยุ่นกว่าแมวทั่วไป แมว egyptian Moor มักจะเลือกคนโปรดเพียงคนเดียวในบ้าน และจะติดคนนั้นเป็นพิเศษ พวกเขาค่อนข้างระวังตัว และไม่ค่อยชอบเสียงดัง หากมีแขกมาบ้านอาจจะวิ่งไปแอบก่อน egyptian Moor หลายตัวชอบเล่นน้ำมาก บางตัวอาจจะเปิดก๊อกน้ำเอง หรือกระโดดลงไปเล่นน้ำในอ่างน้ำกับเจ้าของ พวกเขาไม่ได้ร้องเมี้ยวธรรมดา แต่มีเสียงร้องที่เรียกว่า คอเทิล หรือการส่งเสียงจิบจิบเหมือนนก เวลาที่รู้สึกดีใจหรือตื่นเต้น หากคุณกำลังมองหาแมว ที่มีความสง่างามเหมือนหลุดออกมาจากภาพวาดฝาผนังอียิปต์ แต่มีนิสัยขี้อ้อนและซื่อสัตย์ egyptian Moor คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมครับ
Hi. How are you?